โอ้มาเจอคุณบอยศิริชัยพอดีครับ อ่านี่ครับบอยศิริชัย โอ้มาพอดาราพอดีเลยเฮา คุณบอยศิริชัยนะครับมาเจอพอดีเลย บอยศิริชัยกำลังเดินทางมาพอดีนะครับ นี่ครับพี่น้องครับ
เอออันนี้ใช่ไหม
อ่าแฟนๆก็ขอถ่ายรูปนำนะครับ พระเอกหมอลำนี่ครับบอยศิริชัยนะครับมาพอดีเลย นี่ครับเห็นพอดีเลยครับพี่น้องครับ
ขายบัตรด้วยหน่อยไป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 
อืม
หมดไหลหมด
เออ เออเอา ทีมงานขายบัตรบ่ครับเนี่ย
แม่นแม่นครับ
อ่า อ้าวเดี๋ยวถ่ายคลิปให้นำเลยเด้อครับเนี่ย
ยิ้มหน่อยครับ
<laughs> นี่ครับบอยศิริชัยนะครับจากหมอลำใจเกินร้อย
เดี๋ยวก่อนยังไม่ได้เดียวกับเพื่อนเลย
เออ <laughs>
ใส่บาตรเข้าไป
โอเค อ่ะสวัสดีครับ <laughs> เอาพระเอกหมอลำบอยศิริชัยไปแล้วนะครับพี่น้องครับบุญละครับ นี่แหละครับ บอยศิริชัยนะครับพี่น้องครับเพิ่นไปแล้วเมื่อกี้นี่แฟนครับก็มาขอถ่ายรูปน้ำเพิ่นนะครับ เพิ่นก็เดินทางเขาสิไปเขาทั้งหลังเวทีพุ่นละครับพี่น้องครับ นี่แหละครับ เป็นทีมงานของพระเอกหมอลำ บอยศิริชัยนะครับพี่น้องครับเอาไปแล้วครับพี่น้องครับ ขอบคุณครับสวัสดีครับ